สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาศิลปะนะคะ ในรายวิชาศิลปะนี้ เรื่องที่คุณครูจะนำมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของรูปร่าง ลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ ว่ารอบๆตัวเรานักเรียนเห็นอะไรบ้าง ใช่ค่ะ รอบๆตัวเรา เราจะเห็นทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต และมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นักเรียนลองดูรูปภาพที่คุณคุณครูให้สิคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ ค่ะ ในรูปภาพที่คุณครูให้ก็จะประกอบด้วยต้นไม้ แม่น้ำ ภูเขา และท้องฟ้าค่ะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น เราสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะค่ะ หนึ่งก็คือแบบสิ่งมีชีวิต แบบสิ่งมีชีวิตก็จะได้แก่ สัตว์ป่า ป่าไม้ และแบบที่สองคือแบบไม่มีชีวิต ก็จะได้แก่ แหล่งน้ำ หิน ดิน ทราย ภูเขา และอากาศค่ะ และเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ นักเรียนเห็นอะไรจากภาพนี้บ้างคะ ใช่ค่ะ ในภาพก็จะประกอบด้วย เส้นสายถนน รถยนต์ บ้านเรือน อาคาร ตึกใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็เพื่อช่วยในความสะดวกสบาย และความปลอดภัยให้แก่มนุษย์นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างกันนะคะ รูปภาพที่นักเรียนกำลังเห็นตอนนี้เป็นรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นรูปของฟุตบอลนั่นเอง แล้วนักเรียนคิดว่า รูปร่างของฟุตบอล มีลักษณะยังไงคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันดีกว่านะคะ ว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ รูปฟุตบอล รูปร่างของฟุตบอลก็คือ ลักษณะเป็นวงกลมนั่นเอง ต่อไปเป็นรูปภาพของอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง ใช่ค่ะ เป็นรูปร่างของแซนด์วิชนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่า รูปร่างของแซนด์วิชมีลักษณะเป็นยังไง ไปดูคำตอบกันเลย เย้ ถูกต้องอีกแล้ว รูปร่างของแซนด์วิชมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม เก่งมาก มารูปต่อไปกันเลย เอ เป็นรูปต้นไม้ คุณครูเปลี่ยนคำถามนะคะ ต้นไม้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ อ่าคุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแตกต่างกันอย่างไร ถูกต้องค่ะ ต้นไม้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไปเป็นรูปของอะไรเอ่ย เป็นรูปของตึกของอาคารนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่ารูปนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะ ใช่แล้ว เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ต่อไปเป็นรูปอะไรนะ อ๋อ ก้อนเมฆนี่เอง นักเรียนคิดว่าก้อนเมฆคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ ก้อนเมฆเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาตินั่นเอง จากการที่คุณครูได้ยกตัวอย่างถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั้น นักเรียนลองสำรวจสิ่งรอบๆตัวของนักเรียนดูนะคะ ว่ามีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติมีอะไรบ้าง และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมามีอะไรบ้าง แต่ละอย่างจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันและเหมือนกัน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ กิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพจำแนกรูปร่างที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ มาแล้ว นี่คือตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนวาดลงไปในสมุดศิลปะนะคะ โดยการแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อีกฝั่งจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ดูตัวอย่างของคุณครู สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คุณครูได้วาดรูปทะเล ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น คุณครูได้วาดรูปรถนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาของคุณครูเป็นแบบอย่างนะคะ เอาตามความคิดของนักเรียนเลย